สวัสดีครับเพื่อนๆ Willy haworthia นะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตรากของเจ้า haworthia Truncata แล้วก็ Obtusa นะฮะที่ซื้อมาเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับผม ทรังด่างตัวนี้ผมซื้อมา ก็ ลงปลูกชั่วคราวก่อนนะครับ เพราะว่า เพื่อความชัวร์นะฮะว่ารากเขาจะไม่ทิ้งแล้วก็ไม่เน่านะฮะเวลาเราซื้อไม้แพงๆ เวลาเราซื้อไม้มา ระยะเวลาขนส่งถ้าไม่เกิน สองถึงสาม วันแบบตัวนี้นะครับ รากก็ยังสดอยู่ อันนี้ก็จะลงปลูกได้เลย แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์รากเดินได้ดีกว่านะครับ ยังไงก็ต้องกลับมาเช็คราก สักประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับ เพื่อความชัวร์นะฮะก่อนที่จะลงไปปลูกแบบถาวร ถ้าทิ้งรากหรือใบเน่าก็ยังช่วยได้ทันท่วงทีนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ คือ ลงไปปลูกไปปลูกในดินก่อน เพื่อให้ปรับตัวกับสภาพดินของเรานะฮะ แล้วสูตรดินใหม่ของผมก็ ผสมขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้สูตรที่แบบว่า ผมมีอีกในคลิปวิดีโอหนึ่งนะครับ เพื่อนๆเข้าไปเช็คได้นะครับผม ออปตุซ่าตัวนี้ก็จะมาทีหลังทางกาต้านะครับ ก็มีรากออกมาติ่งนิดนึงนะครับ รากฝอยเล็กๆเขาทิ้งไปนะครับ แล้วก็ รากใหญ่ ยังสดอยู่นะครับ ต้นไม้ถ้าเราซื้อมาถ้าเขาทิ้งราก บางทีมันก็มีสาเหตุ สาเหตุหลายอย่างนะครับ บางทีเดินทางมาไกล อุณหภูมิ ระหว่างขนส่งอย่างเงี้ยฮะ แล้วก็บางทีดิน ดินที่เขาปลูกกับดินที่เราปลูก มันคนละอย่างกัน ต้นไม้ก็ ปรับตัวไม่ได้บางทีก็ทิ้งรากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าดิน ต้องให้ความสำคัญกับดินนะครับ เพราะว่า ถ้าเราปลูกดินยังไงก็ได้ ถ้าเกิด ต้นไม้ของเราแข็งแรง ก็จะ รับสภาพของดินเราได้ครับผม ถ้าเกิดเขา เอ่อไม่แข็งแรงระหว่างขนส่งหรือมาทางไปรษณีย์แบบนี้ฮะ ก็จะทำให้ต้นไม้ของเรา ทิ้งรากหรือเน่าไปได้นะครับ ตัวนี้ทางกาต้าผมซื้อมาได้ประมาณเดือนถึงสองเดือนแล้วครับ น่าจะสองเดือนแล้ว ตัวนี้รากเดินดีครับผม เพราะว่าผม หลังๆมาผมใช้สูตรดินที่ผม ให้ความสำคัญมากขึ้นนะครับ สมัยก่อนผมเลี้ยงปีแรกผมใช้ แต่เพอร์มิสอย่างเดียว ก็คิดว่ามันน่าจะได้ แต่เอาไปเอามาแล้วราก รากเขาไม่ไม่สมบูรณ์นะฮะ คือรากเขาจะ ไม่ค่อยเติบโตแล้วก็ขึ้นมาบนกระถางแบบนี้ฮะ นั่นคือดินของเราไม่ดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นทางกาต้า ตัวนี้ก็ปีกว่าเหมือนกันครับผม ก็ผมจะนำมาเปลี่ยนกระถางช่วงนี้ ซะส่วนใหญ่นะฮะ เพราะว่า เป็นช่วงสปริงนะครับ ช่วงนี้ต้นไม้รากจะเดินดีครับผม ผมจะไม่เปลี่ยนช่วงหน้าหนาวหรือหน้าร้อนจัดนะฮะ ผมจะเปลี่ยนช่วงสปริงก็คือ กลางคืนเย็นกลางวันก็ร้อนไม่ร้อนมากแบบนี้ฮะ ตัวนี้รากยาวนิดนึงนะฮะ แต่ผมไม่ตัดครับผม ผมไม่ชอบตัดรากต้นไม้ครับ ไม่รู้เป็นอะไร มีความรู้สึกว่าให้มันหาอาหารเหมือนเวลาไปตัดแล้วเหมือนกับว่ามัน หาอาหารได้ไม่สะดวก ผมจะดึงออกนะฮะ นอกจากว่ามันมันแห้งแล้วจะดึงออก ทรังกาต้าต้นนี้จะเป็นพระเอกของท้องเรื่องนะฮะ ผมจะจะมีอยู่ในหลายคลิปวิดีโอของผมเลยนะครับ พอตั้งแต่ซื้อมา เกือบเกือบสองปีแล้วครับ ผมก็ไม่เคย รื้อออกมาดูรากนะครับ อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่ลงปลูกมา จริงๆแล้ว การเช็ครากหรือเปลี่ยนกระถางนะครับ ผมจะเปลี่ยนทุกๆปีนะครับ อาศัยว่าเราเช็ครากไปด้วยนะฮะ แต่ไม้ด่างบางตัวเขาโตช้าครับผม ก็เลย ให้กระถางเดิมไปเกือบสองปี ก็ประมาณนี้ฮะ ปีถึงสองปี ถ้าสภาพไม้เราโตมากแล้ว เราก็ควรเปลี่ยนกระถางนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ กรุณากด subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดวิดีโอต่อไปนะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เจอกันวิดีโอหน้าครับผม สวัสดีครับ